เป็นวันรวมน้ำใจ ช่วยกาชาดจังหวัดตากนะครับ ก็ต้อง กราบขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วน ที่ช่วยสนับสนุน สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตากนะครับ เพื่อจะได้ นำสิ่งของนะครับไป ดำเนินการแปรเปลี่ยนเป็นงบประมาณในรูปแบบของมัจฉากาชาดนะครับ เพื่อนำไปเสี่ยงโชค จะได้นำเป็นรายได้นะครับ ไปดำเนินภารกิจของ สภากาชาดไทย ด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดตากเองนะครับ เป็นกลไกหนึ่งของ สภากาชาดไทยนะครับ ซึ่งมีภารกิจ สำคัญคือช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ รับบริจาคโลหิต อวัยวะ เช่นดวงตานะครับ หัวใจ ทำหน้าที่สังคมสงเคราะห์ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการผู้สูงอายุ และก็กลุ่มผู้เปราะบางนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดที่เหล่ากาชาด ได้แต่ละปีนะครับก็จะนำเงิน ไป ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ตามแผนการดำเนินงานในกรอบภารกิจดังกล่าวนะครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดจังหวัดตาก ซึ่งต้องกราบขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับทั้ง ส่วนราชการในจังหวัดตากทุกหน่วยงานนะครับท่านนายอำเภอทุกอำเภอนายกกิ่งกาชาด นะครับภาคเอกชนนะครับ ทุกหน่วยงานแล้วก็คณะกรรมการเหล่ากาชาดนะครับ ต่างวันนี้ได้ ช่วยกันสละนะครับ เงินซื้อ สิ่งต่างๆ อาทินะครับตู้เย็นทีวี จักรยานหม้อหุงข้าวต่างๆ เพื่อนำไปใช้ดำเนินกิจกรรม มัจฉากาชาดนะครับ ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ รวมตลอดทั้งหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอบจ.ตาก เทศบาลเมืองตากนะครับที่ได้จัดเวทีอบจ.ก็ได้จัดเต็นท์ต่างๆทำให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น ในโอกาสนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับผู้อุปถัมภ์เหล่ากาชาด จังหวัดตากทุกหน่วยนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับที่ช่วยกาชาดขอให้คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายทำนะครับ ได้กลับตอบแทนไปยังท่านและครอบครัวหลายเท่าทวีคูณนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านและครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับใครมีกิจการก็ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆนะครับ และก็สำคัญให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในห่วงตลอดปีนี้นะครับ ขอให้เจอสิ่งดีๆ ชีวิตเป็นสุขยิ่งๆขึ้นไปครับ ทุกคนครับกราบขอบคุณนะครับ ในนามของเหล่ากาชาดจังหวัด ตากนะครับแล้วก็คณะกรรมการต้องกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ